โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟ นะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว M1911 Bell ผมบอกก่อนว่าตัวนี้เปิดราคาที่ 2,000 บาท ทำไมถึง 2,000 บาท มาดูกันนะครับ เปิดกล่องมาก็มีปืน magazine อยู่ในตัวปืนนะครับ มาดูตัวปืนกัน ตัวปืนถือว่าสภาพถือว่าพอใช้ได้นะครับ เป็นแบบ ตรงนี้เป็นยิงลายร่องลึกนะครับ นะยิงลายร่องลึกนี่เป็น911นะครับ นี่เป็นสกรีนลายนะครับก็มีร่องรอยตามการใช้งาน ท่อในเนี่ยชุดท่อในทั้งชุดเลยเนี่ย ผมเปลี่ยนเป็นของ WE หมดเลยนะครับ เนื่องจากท่อนอกเดิมเขาขาด หักคามือผมเลยครับ ถอดสไลด์ออกมาปุ๊บร่วงเลย ก็เลยต้องเปลี่ยนของ WE เพราะว่าข้อเขาหนากว่านะครับ เนี่ยผมให้ดู ว่ามันหนานะครับ ถ้าใครเล่นเบลอยู่อ่ะ จะรู้ว่าท่อนอกของ W ของเบลอ่ะ ไม่ชอบหักก็หลุด นะครับ ถ้าหักเนี่ยก็คือซ่อมไม่ได้แหละ ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวผมเลย และชุดท่อในเดิมของเบลไม่สามารถใช้กับท่อนอก WE ได้ ผมเลยหาท่อนอกกับชุดท่อในเนี่ย เป็นของ WE มาใส่ทั้งชุดเลย นะครับ นะก็ถือว่าตัวนี้สภาพใหม่ ก็พอไม่ใช่ใหม่สภาพก็เขาเรียกว่าอะไรตามการใช้งานแล้วกันถือว่ายิงดีครับ safe ใช้ได้ปลด safe หลังอ่อนใช้ได้กำหลังอ่อนลั่นไกใช้ได้ปกติ นะครับ ดูตัว magazine ก็ตามการใช้งานครับ ก็มีการยิงมาบ้างแล้วอะไรแล้วก็ถือเป็นเรื่องปกตินะครับ โอเคไหม เนาะยังอันนี้เพิ่งจะเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับ ฐานแม็กก็เป็นไม่ใช่ฐานแม็กเดิมนะอันนี้ผมเปลี่ยนฐานแม็กใหม่นะครับฐานแม็กเดิมเขาหัก ด้วยก็เลยเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว นะครับผมโอเค ต่อไปชมการทดสอบยิงกันนะครับ โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว M191 อัปเกรดท่อในเป็นชุดท่อในทั้งชุดนะครับในที่ผมรีวิวต้นคลิป มันเป็นท่อในทั้งชุดของ WE นะครับ นะไม่ได้เปลี่ยนแค่ท่อนอกนะอันนี้ต้องเปลี่ยนท่อในเพราะว่าตัวนี้เป็นบล็อกรุ่นคนละ gen กับตัวใหม่นะถ้าเป็นตัวใหม่มันสามารถสลับท่อนอกท่อในได้ แต่นี้ต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลยของ WE นะครับเพราะไม่งั้นมันใส่ไม่ได้ มันเลยเป็นสีเงินนะครับ เป็นสกรีนถ้าสังเกตง่ายๆคือถ้าเป็นของ WE เนี่ยมันจะเป็นสกรีนลาย.45 ACP นะครับ มันสะท้อน นะไม่รู้ในกล้องเห็นไหมมันสะท้อนนะครับ เนี่ย.45 ACP นะครับ โอเคมาทดสอบยิงกันนะครับ ก่อนทดสอบยิงก็อัดแก๊สนะครับเหมือนเดิม ตัวนี้อัดแก๊สแค่แป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าผมไปลืมแจ้งด้วยต้นคลิป ผมเปลี่ยนเป็นวาล์วจ่ายของ ซึ่งจะเป็นของ มารุยนะครับมารุยนะถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่า ตอนใส่ก็ลืม นะเพราะว่าผมก็ <laughs> ลืมจำ นะครับ เพราะว่ามันวางอยู่ปนๆกันแล้วจะมีถุงมารุยอยู่ถุงหนึ่งนะครับ วิธีการใส่ลูกนะครับ ก็จะใส่นี่เลย ไม่ต้องกดแก๊สเต็มสำหรับตัวนี้นะครับถ้ากดเต็มเดี๋ยวมันจะ ฟุ้งนะครับแต่วันนี้ฝนเพิ่งตก นะครับ ใช้คำว่าฝนเพิ่งตกอากาศค่อนข้างเย็นแม็กก็เย็นๆเหมือนกันนะครับ ตกแรงอยู่วันนี้ ทดสอบยิงนะครับ วัดความแรงนะ305 389 370ความแรงน่ารักนะครับไม่ได้แรงเวอร์นะไม่ได้แรงเวอร์ความแรงน่ารักนะครับแต่คุณไม่ต้องห่วงว่า ท่อนอกอ่ะถ้าใครเล่นงานจีนจะรู้ดีว่าท่อนอกอ่ะไม่หลุดก็หักบ่อยมากเพราะว่าท่อนอกเขาบาง นะครับพอมันบางปุ๊บเนี่ย มันก็จะหักง่ายเพราะมันจะทนแรง recoil ได้ไม่หนักเท่า WE เพราะ WE ก็ทำมาหนา นะครับเพราะว่าถ้าไม่หนาก็เป็นเหมือนของจีนอ่ะมันจะหักง่ายผมเลยจำเป็นต้องยกชุดมาใหม่นะครับราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่คุณได้ความทนทานของ เจ้าตัวท่อนอกข้างในเพราะคุณไปหาดูได้เลยราคามือหนึ่ง อันนี้ราคามือสองเซตเนี่ยปกติผมขายอยู่ประมาณ ชุดท่อนอกในครบเซตเนี่ยมันก็จะผมขายอยู่ประมาณ 400-500 บาท นะครับมือสองนะยกเซตนะ แล้วมาใส่กับปืนจีนนี่ถือว่าคุ้มนะครับ โอเคเมื่อกี้ก็ดูความแรงมาละนะครับต่อไปมาดูความแม่นยำกันนะครับ อ่ะผมเปลี่ยนเป้าแล้วเห็นเป้าเล็กๆไหม ลืมซื้อสีแดงมาประจำเลย อันเนี้ย เป้าเล็กเนี่ย เป้า10 เซนนะครับ อันนี้ขนาด10 เซนเลยนะ10 คูณ 10นะครับเป็นเป้ากลมระยะก็ประมาณ10 เมตรนะครับ10 เซน10 เมตรกับปืนจีน นะครับที่ชุดในเป็นของ WE นะครับนี้ผมปลด safe แล้วนะ โอเคยิงได้ลูกหมดสไลด์ค้าง นะครับ ยิงได้ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับช่วงประมาณ 2-3 นัดแรกเนี่ยถือว่า ยิงดีนะเหมือนแรงดันแก๊สมันยังเยอะอยู่แต่ว่าแรงก็อ่อนลงเรื่อยๆเนื่องจาก ฝนตกหนักนะครับอันนี้ผมก็รีบถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวแสงหมด นะครับเพราะว่ามันก็ เย็นมากแล้วแหละเพราะผมรอให้ฝนหยุดนะครับแล้วแม็กมันเย็นนะครับอย่างที่ผมบอกแม็กเย็นมันมีผลต่อเขาเรียกว่าสภาพอากาศมีผลต่อแก๊สในแม็กนะครับยิ่งอากาศเย็นแรงดันยิ่งต่ำอากาศร้อนแรงดันสูงจริงผมชอบอากาศร้อนแต่ก็บางทีก็ร้อนเหี้ยๆ <laughs> นะครับมันก็ทำให้ปืนเราแรงนะแต่ไม่ไหวอะร้อนเกินนะครับ นะโอเคหลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับเราดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้ นะมันก็ปลดลงนะบางรุ่นนะเดี๋ยวที่ผมบอกอะบางทีมันก็แบบ ค้างดึงแล้วมันไม่ลงเนื่องจากอะไรสปริงตัวนี้มันแข็งถามว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนไหมไม่ต้องหรอกครับวิธีง่ายๆดึงสไลด์ถอยหลังแล้วอันนี้ก็กดลง จะเสียตังค์เพิ่มทำไมแล้วก็ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับผม โอเคไหมนะถ้าได้สนใจนะครับสั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา LINE BK Airsoft แนะนำว่าไม่ต้องเข้าไลน์แอด ไม่ต้องเข้าไปพิมพ์ไลน์แนะนำว่าให้กดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อหรือเอานี้ว่าหลังจากคลิปเนี่ยผมจะเอาไปโพสต์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะบางคนกดไม่เป็นจริงเดี๋ยวผมไปโพสต์ใต้คอมเมนต์ด้วยเลยจะได้หากันง่ายๆนะเนาะโอเคครับก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ